สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะวันนี้เรามาเดิน เที่ยวชมเมืองลอนดอนกันนะคะ มาเที่ยวชมเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษกันจ้า ดูบรรยากาศนะคะ ผู้คนเยอะมากค่ะ ผู้คนเยอะมากนะคะ แล้วก็เป็นตึกเป็นรางบ้านช่องเขาเยอะมากค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ นี่จ้ามีสามล้อด้วยนะคะ มีรถสามล้อด้วย พานั่งรอบเมือง แล้วก็เปิดเพลงค่ะพี่น้องจ๋าเปิดเพลง นั่งรอบเมืองชมเมืองกันนะคะดูนี่ นี่คือน่าจะเป็นโรงม้าหรืออะไรไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะ พี่น้องจ๋าใหม่ศรีก็พาดูบรรยากาศนะคะยุพินนะคะยุพินก็พาดูบรรยากาศตึกร้างบ้านช่องเขาค่ะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็มีรูปปั้นของมาด้วยนะคะ เป็นน้ำพุนะคะ เป็นน้ำพุ เป็นรูปปั้นนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ วันนี้เรามาเที่ยวรอบเมืองกันเลยจ้า ยังไม่รอบเท่าไหร่หรอกเนาะพี่น้องจ้ายังไม่รอบเท่าไหร่เนาะก็ประมาณอยู่ในใกล้ๆกับใกล้ๆกับไชน่าทาวน์นะคะ ใกล้ๆกับไชน่าทาวน์ก็เป็นจุดศูนย์กลางอีกจุดหนึ่งที่ผู้คนมาท่องเที่ยวเยอะแยะนะคะ ใหม่ศรีถ่ายวิดีโอก็จะเป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์แล้วก็ผู้คนจะเยอะมาก เพราะว่าวันนี้ฟุตบอลอังกฤษแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ฟุตบอลอังกฤษกับสวิตเซอร์แลนด์ก็จะเล่นกันเขาก็ผู้คนก็ออกมาดูฟุตบอลกันนะคะ ออกมาเที่ยวกันนะคะ นี่ค่ะ พอวันหลังมาเราก็มานี่เลยมาเมืองมาชิงช้าสวรรค์ใหญ่นะคะลอนดอนอายค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ข้างล่างนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยววันนี้นะคะ วันนี้เราจะไปตึกสีส้มๆตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามมากๆ เมืองลอนดอนของประเทศอังกฤษนะคะ เป็นเมืองหลวง ลอนดอนก็จะเป็นเมืองหลวงของประเทศอังกฤษนะคะ